สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้แต่งหน้าใกล้เสร็จแล้ว วันนี้ไปทำเล็บมาสวยไหม ค่ะ เอ่อเหลือแต่เหลือเหลือแต่ <laughs> เหลือแค่ติดขนตาแล้วก็จบ วันนี้แต่งเบาๆนะคะ วันนี้จะไปงานเอ่อวันเกิดเพื่อนเอ่อแม่ของเพื่อนสาวนะคะ ดูแต่งตัวเรียบร้อยมากวันนี้นะคะ เหลือแค่ติดขนตาแล้วก็จบขาวนะคะ เอ่อ เดี๋ยวไปถึงงานแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่าเขาปาร์ตี้กันยังไงที่อังกฤษนะคะ แต่งหน้าเหมือนกระเทยมากเลยใช่ไหม แต่ก็ยอมรับเพราะว่าถ้าเกิดคำว่าเป็นกระเทยยอมรับนะเพราะว่าแบบตอนนี้กระเทยแบบสวยจริงๆ จะสังเกตได้ว่าใครใครที่เจอแบบ เออว่าเป็นกระเทยอะจะพูดเหมือนกันทุกคนว่ายอมรับเพราะว่ากระเทยสวยใช่ไหมเออได้ยินเยอะใช่ไหมแต่นี่ก็ยอมรับแต่ก็จะบอกว่าก็ใหญ่กว่าคุณอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ อือฮึโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ